ก็คือที่เนี่ยนะคะแท็กซี่ที่เนี่ยมันจะเป็นระบบแบบแชร์การเดินทางนะคะ ถ้าคือเราเดินทางอ่ะ เราก็ไปจุดหมายของเรา แล้วก็เขาอ่ะคนขับรถอ่ะสามารถที่จะรับ ผู้โดยสารคนอื่นขึ้นมาได้ เหมือนอย่างเงี้ยเออที่ที่แบบเจออย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องแปลกใหม่นะ ถือว่าเป็น culture shock ใหม่ก็ได้อยู่เหมือนกัน นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นเช้าวันที่สองนะคะ ที่แพรอยู่ที่คาซาบลังกาโมร็อกโกนะคะ อันที่จริงตอนเนี้ยไม่เช้าแล้วนะเอ่อเวลาเกือบจะบ่ายโมงแล้วแหละ แผนในวันนี้ของแพรนะคะ ก็คือแพรอยากจะไปดูมัสยิดของที่นี่นะคะ เขาว่ากันว่าเป็นมัสยิดที่ใหญ่ เอ่อเป็นอันดับเจ็ดของโลกเลย แล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยแพรอยากจะไปเดิน ตลาดมันจะมีตลาดเก่าของที่นี่ด้วยอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ไม่ไกลประมาณ สิบ นาทีนั่งรถถึงนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ย สี่โมงห้าโมงแพรก็คิดว่าอยากจะไปร้านอาหารที่อยู่ติดริมทะเล เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ จะเป็นยังไงกันบ้าง อันที่จริงอ่ะแพรนัดเพื่อนเอาไว้ เป็นเพื่อนในทีมนะ นัดเอาไว้ว่าเออเราจะออกกันตอนเที่ยง แต่ตอนเนี้ยนางน่าจะยังไม่ตื่น แพรก็เลยคิดว่าโอเคไม่อยากรอแล้วอะแพรกำลังจะออกไปคนเดียวเลยละกัน วันนี้ก็ฉายเดี่ยวคนเดียวใน คาซาบลังกาโมร็อกโกนะคะ ก็สำหรับการเดินทางในวันนี้นะคะ แพรจะเรียกรถนะคะแท็กซี่จากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าคารีม เนื่องจากว่าแพรเนี่ยไม่ได้พกเงินสดเยอะแล้วมันก็สามารถตัดผ่านบัตรเครดิตได้เลย อีกอย่างหนึ่งคือเราสื่อสารกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะแพรก็เลยคิดว่า ใช้เป็นแอปพลิเคชันอ่ะก็จะค่อนข้างสะดวกกับตัวเองมากกว่า คนโมร็อกโกอ่ะเขาก็จะใช้ภาษาอาหรับิกแล้วก็ฝรั่งเศสในการสื่อสารซะส่วนใหญ่ เนาะที่นี่ เดี๋ยว นะคะแพรออกเดินทางเลยแล้วกัน ไปชมพร้อมๆกันเลยว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็สนุกไปพร้อมๆกัน ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้อยู่ในรถแล้วนะคะ ตอนแรกอะเรียกคารีมแต่ทีเนี้ยเขาอะไม่ยอมมาก็เลยให้โรงแรมอะโทรเรียกแท็กซี่ให้ แล้วก็มีคุณลุงคนนี้มา เขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ ก็เลยแบบโอเค ก็ไปกับเขาละกัน ก็ที่แรกนะคะก็จะไปก็คือ Hassan Mosque นะคะ Hassan Mosque ทู แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ว่าจะไปเดินตลาดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปร้านอาหารตามแผนที่แพรบอกนั่นแหละ เดี๋ยวระหว่างสองข้างทางเนี่ยแพรถ่ายให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตอนนี้นะคะเวลาสองโมงสิบหกนาทีนะคะ เมืองก็ยังไม่ค่อยมีคนเดินหรอกเขาก็จะมีคนเดินออกมาเดินกันตอนเย็นๆ นี่โมร็อกโกนะคะ คาซาบลังกาก็จะประมาณนี้ The beach is so close.
Yeah, the beach here.
Yeah, in the front. ข้างหน้านะคะทุกคนก็จะเป็นทะเล อยู่ติดทะเลมากเลย ตรงนี้ เมืองเขาก็สวยนะคะ มีแบบ paint รูปนู่นนี่นั่นตามกำแพงเยอะไปหมดเลย คนที่นี่เขาก็รักศิลปะเหมือนกันเนาะ ดูสิ ถึงแล้วนะคะทุกคน อยู่ฝั่งนู้น ไกลมากประมาณ เก้านาทีเองมั้ง แต่คุณลุงบอกว่ามันปิดแล้วคือเดินเข้าไปไม่ได้แต่ว่าถ่ายรูปข้างนอกก็ได้ ตื่นเต้นจะเข้าไปดูเดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงเนาะสวยนะเนี่ย ว้าว ตรงนี้นะคะเดินเข้ามานะคะทุกคนลุงคนขับแท็กซี่เขาก็แบบเออพามา
Yes, I take the ticket here.
ดู โอเค I have to
You, I, I I have one hour in the site.
one hour
Yes.
โอเค ก็คือเดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปดูข้างใน Are you going with me?
No,
<laughs>
I can stay here in the flat.
ตอนนี้อยู่ข้างในแล้วนะคะ ทุกคนต้องมาซื้อตั๋ว เพื่อที่ว่าจะเข้าชมข้างในอะถึงแม้ว่าเราเดินอยู่ข้างนอกอะเราก็ต้องซื้อตั๋วอยู่ดีนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เข้าไปฟรีๆ โอเค ตอนนี้แพรยืนอยู่ข้างหน้าตู้ machine ตอนแรกว่าจะไปซื้อกับตรงเคาน์เตอร์แต่ว่าคนเยอะอะเดี๋ยวแพรดูช่วยให้ดูละกันว่ามันต้องซื้อยังไงนะ ตอนนี้นะคะคนก็เดินเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย คนเยอะมากๆ อันนี้ก็จะเป็นตู้ machine ที่เราจะต้องซื้อตั๋วก่อน มันก็จะมีเอ่อถ้าสมมติว่าดูแค่อย่างอันนี้นะ ดูแค่ข้างนอกแล้วก็เอ่อ museum ก็จะ สามสิบเอ่อเดอร์แฮมประมาณ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะมีแบบ ร้อยสี่สิบ บาทก็คือชมได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะดูแค่เอ่อ most visit คือข้างใน เออแพทคิดว่าวันเนี้ยอาจจะขอเป็นดูแค่ museum กับ เอ่อหมายถึงว่าตัวบริเวณข้างนอกก่อนแล้วกัน เพราะว่า มันปิดสี่โมงอะตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะปิดแหละ ก็โอเค เดี๋ยวแพรจะเลือกเป็นเอ่อ museum visit นะคะ แล้วก็ place order เนาะหนึ่งคน ก็จะจ่ายเป็น card นะคะ เป็นบัตรได้ ทำยังไง เนี่ยเหรอ payment เหรอ กด ทำยังไง payment เหรอ กด อ๋อ นี่ไง มันก็ใส่บัตร ใส่บัตรเข้าไปแล้วทีนี้ทำยังไงต่อ แล้วก็ใส่รหัสหรือเปล่า Visiting hours นะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือ เก้าโมงเช้า เขาจะแบ่งเป็นรอบๆเนาะ เป็น เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงเที่ยง แล้วก็อีกทีก็บ่ายสามโมงนะคะ เอ่อ วันเสาร์ถึงวันพฤหัส ส่วนวันศุกร์ก็คือ เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง บ่ายสามโมงเหมือนกัน ประมาณนี้ ก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ แพรก็สามารถเข้าใน museum ได้ แล้วก็เดินดูบริเวณรอบๆได้นะคะ จ่ายไป สามสิบเดอร์แฮมนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวถ้าว่าแพรจะเดินดูใน museum ก่อนแล้วกันเนาะว่ามีอะไรนะคะ ดูซิ ก็มีรูป จะบอกว่าอะไรดีอะเราจะเข้าใจไหมนะที่เขาบรรยาย อุ้ย นี่นะคะ เดินเข้ามาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ต้องเอาบัตรมาแตะ นี่นะคะ แตะบัตรหรือเปล่า คิว อาร์ code อ้าว ประตูเปิดแล้ว นี่นะคะ ว้าว ใน museum สวยไหม ก็เป็นประมาณนี้เนาะ น่าจะเป็นประวัติของ เอ่อ ประวัติของโบสถ์ที่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ประวัติของมัสยิดเหรอ นี่ สวยงามใหญ่อลังการเวอร์วัง ว้าว ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเขาเอาของมาขายอะ งาน handmade งานทำมือนะคะ ที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของประเทศนี้ ใน museum ก็ไม่ค่อยมีอะไรอะทุกคน ดูก็ไม่เข้าใจว่าเขาต้องการสื่ออะไร มันไม่รู้ว่ามันเป็นภาษาอะไร มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะ <laughs> เดินออกมาข้างนอกดีกว่า ว้าว ข้างนอกคือสวยมากทุกคน อยากให้ดู ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือเดินออกมาข้างนอกแล้วเป็นยังไงบ้าง สวยไหม นี่ signature นะคะ ขนาดแค่โถงทางเดินก็อลังการมากเลย ดูสิ ว้าวไหม ว้าวว้าว เหมือนอยู่ในปราสาทราชวังเลยค่ะ เหมือนอยู่ในวังเลย เสียใจอ่ะ มาคนเดียวอ่ะ ไม่มีคนถ่ายรูปให้เลย แต่ว่า แพรเซียมันต้องได้รูปสิทุกคน <laughs> นี่นะคะ โอ้ ว้าว สวยมาก คือ แล้วตอนนี้เหมาะกับการมาเดินมาก เพราะว่าอากาศดีไม่ร้อน ไม่ร้อนนะ <laughs> มันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อากาศประมาณ สิบหก องศา แต่มันมีแดดไง เนาะ โบสถ์ที่เนี่ยนะคะ ไม่ใช่โบสถ์มัสยิดที่นี่นะคะ ใหญ่เป็นอันดับเจ็ดของโลกนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ ตั้งอยู่เนี่ย ติดกับทะเล ไม่แน่ ไม่แน่ใจว่าทะเลอะไรอ่ะ อืม เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลความรู้ก็ไม่ค่อยจะมีข้อมูลก็ไม่ค่อยหา เวลามาเที่ยวก็คืออย่างเงี้ย ดุ่มๆมาตลอดเลยไม่เคยคิดว่าจะหาข้อมูลอะไรก่อนมาเที่ยว เหมือนแบบเออมางงงหลงหลง ทุกๆทริปประมาณเนี้ยค่ะ ก็นั่นแหละเนาะสนุกดี นี่นะคะทุกคน มัสยิดฮัสซัน ทู คนเยอะมากเลยค่ะ มีนักท่องเที่ยวมีทัวร์เต็มไปหมดเลย ฮ่าฮ่า <laughs> ได้รูปแล้วค่ะทุกคน ได้รูปสวยด้วย <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเจอนักท่องเที่ยวก็เลยแบบเออให้เขาแชะรูปให้ซะหน่อย บอกแล้วแพ้สักอย่างมาเสียเงินมาแล้วมันต้องได้รูป เดี๋ยวเอารูปให้ดูรูปแปะให้ดูไม่รู้ว่าสวยไหมแต่เรารู้สึกว่าสวย <laughs> โอเคค่ะ ก็ เนาะถ้าใครมาอันนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่สำคัญนะคะ ของคาซาบลังกาก็ห้ามพลาดก็ต้องมาดู มันก็ยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะ ดูสิ ดูข้างหลังแล้วกันเนาะ นี่ สวยอะ แต่คือว่าวันเนี้ยเวลามันน้อยไงก็เลยไม่ได้อยากจะเสียเงินเข้าไปดูข้างในอะค่ะ ถ้าเสียเงินดูทั้งหมดทุกอย่างอะก็ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเดอร์แฮมประมาณเอ่อสี่ร้อยสามสิบบาท อันนี้ที่ convert currency นะวันนี้นะคะ แต่วันอื่นก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ถ้าใครมีเวลานะยังไงก็แนะนำให้มาแหละ เพราะว่ามันสวยมาถ่ายรูป แล้วก็มาชมบรรยากาศของที่นี่เอานะคะ ตอนนี้นะคะเดินมาใกล้ทะเล สวยอ่ะ ทะเลอ่ะดูสิแต่คลื่นแรงไปหน่อย มัสยิดนะคะก็อยู่ติดกับทะเลเลยเห็นไหมอืมภารกิจต่อไปคือไปหาคนถ่ายรูปให้ก่อน <laughs> เราจะต้องได้รูปและต้องได้เยอะด้วย ไม่ใช่ได้น้อยๆ เสียตังค์มาแล้วมันต้องคุ้มนิดนึงนะคะ เนี่ยเจอเหยื่อละ เจอเหยื่อละ คนนี้แหละ <laughs> จะต้องให้ถ่าย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็เลยเยอะเลย เพราะน่าจะมาชิลกันที่ริมทะเลแหละ ดูสิ ทะเลก็สวยนะ แต่คลื่นแรงมากเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ ก็ไปให้ <laughs> พนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ ถ่ายรูปมาให้ประมาณสิบนาที เขาก็ใจดีนะ เขาก็น่ารักเขาเขาก็ถ่ายรูปให้อ่ะ ตอนนี้หน้าไหม้ไปแล้วค่ะ เดินอยู่ตรงนี้แหละ วนเวียนไปมาหาคนถ่ายรูปให้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่า เป็นยังไง เดี๋ยวไปถ่ายข้างในให้ดูแล้วกันเนาะโดนไล่ออกมาค่ะทุกคน <laughs> ลืมไปว่าเข้าไปดูข้างในไม่ได้ ticket ที่ซื้อมาซื้อมาแค่ดูข้างนอกแล้วก็ museum โอ้ยดูสิสวยอ่ะ อยากได้รูปตรงเนี้ยไม่มีใครถ่ายให้เลยอ่ะ ดูสิ ว้าว วันหลังนะ เดี๋ยวจะแต่งชุดมาแบบเป็นเจ้าหญิงอะในเมืองอาลาดินอะไรประมาณเนี้ย แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงจัสมิน น่าจะเข้ากับธีมที่นี่อยู่เนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งแล้วอะเดินจนเหนื่อยอะถ่ายรูปจนเหนื่อยหน้าไหม้ไปละก็คือให้คนแถวนี้แหละถ่ายให้แล้วก็มีโมร็อกโกนะคะ คนโมร็อกโกสองคนเขาเห็นเราแบบถ่ายรูปเองคนเดียวเขาก็น่ารักมากเลยอะมาแบบ เออจะถ่ายให้ไหมอะไรอย่างงี้นี่ก็แบบโอ้ดีเลยได้สิ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า Would you like to join my channel?
Okay.
<laughs> So yeah, I met a new friend, so lovely.
Hi.
What's your name again? Sorry.
Yeah.
Dua, Dua, and Sahara.
Yes. I'm Sahara, yes.
Sahara. <laughs> Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Yeah. Uh, let's wait until it's published and then I will send to you.
Okay.
<laughs> So enjoy. ก็นะคะทริปนี้นะคะ มาที่นี่ที่แรกก็ใช้เวลาไปประมาณเอ่อชั่วโมงได้ละมั้ง แล้วก็ต่อไปคิดว่าไปตลาดคงไม่ทันแล้วอะคิดว่าน่าก็น่าจะไปร้านอาหารเลยเขาก็เริ่มหิวแล้วนะคะ เขาไล่แล้วแหละ เขากำลังจะปิดเอ่อมัสยิดแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปเรียกรถแท็กซี่แล้วก็ไปร้านอาหารต่อนะจ๊ะ ไป หิวแล้วไปทานข้าวกันค่ะ สี่โมงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มนะคะ สวดสวดมนต์ทำพิธีกันอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ต้อง อ๋อเขาเรียกว่าละหมาด การละหมาดเนาะเออได้ยินเสียงไหมเสียงดังเสียง ก็ตอนนี้แยกย้ายกับเอ่อสาวๆทั้งสองเรียบร้อยแล้วแหละแพรก็กำลังจะไปหาแท็กซี่นะคะ เพื่อที่จะไปร้านอาหารนะคะ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแล้วหิวแล้วแหละเดี๋ยวไปชมบรรยากาศยามเย็นด้วยแล้วกัน เพราะว่ามันติดทะเลเนาะตอนนี้ก็กำลังฟ้าสว่างอยู่ถ้าดึกกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมองวิวอะไรไม่เห็นนะคะ อยู่ในรถแท็กซี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะไปร้านอาหาร ก็ให้คนท้องถิ่นอะเขาเรียกให้เนาะก็จะประมาณแค่สิบเดอร์แฮมนะคะ คุณลุงใจดีเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นอะเขาชาร์จแบบสามสิบอะ
زين.
ก็คือที่เนี่ยนะคะแท็กซี่ที่เนี่ยมันจะเป็นระบบแบบแชร์การเดินทางนะคะ ถ้าคือเราเดินทางอะเราก็ไปจุดหมายของเราแล้วก็เขาอะคนขับรถอะสามารถที่จะรับเอ่อผู้โดยสารคนอื่นขึ้นมาได้ เหมือนอย่างเงี้ยเออที่ที่แบบเจออย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องแปลกใหม่นะถือว่าเป็น culture shock ใหม่ก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะสองข้างทางตอนเย็นเนาะคนก็เริ่มออกมาเดินกันเยอะแยะแล้ว ฝั่งข้างๆเนี่ยก็จะเป็นทะเลนะคะ คนอะมาเยอะมากเลยดูสิ เป็นสถานที่พักผ่อนแหละคิดว่านะ
لا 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 لا.
มีน้องหมาออกมาชมวิวด้วยจ้า
ما غتجيكش بزاف، ما غتخرجيش فيها ثمانية دراهم.
น้องหมาชมวิวนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน เรอแบรี่นะคะ วันนี้มาร้านเรอแบรี่ Inside here. Thank you so much นะคะ เขาก็มาบอกทางเดินลงไปเดอะแบรี่นะคะ ไม่ได้จองอ่ะ ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่า น่าจะเข้าได้แหละเนาะถึงทางเข้าแล้วนะคะ ทุกคนมันไฮโซไปปะ ดูดิ รถเอ่ยว่าเบลเล่เขามารับเราแหละดูทรงแล้วอะเพอเจอตลอด ไปค่ะ เข้าไปข้างในกันดีกว่า ตอนนี้แพรก็มาอยู่ในร้านอาหารแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย นี่ให้ดูรอบๆ ติดทะเลสุดยอดไหม แต่ว่าตอนนี้เนี่ย หน้าไหม้แล้วนะ หน้าไหม้เป็นซีกหนึ่งแล้วเนี่ย อากาศก็ไม่เย็นมากแต่ว่ามันร้อนแดดอะค่ะแพรสั่งอาหารไปแล้วแหละ ก็จะเป็นอาหารซีฟู้ดนะคะ ก็มาคนเดียวชิลคนเดียว สวยๆ <laughs> ให้แบบว่าให้ของขวัญตัวเองเนาะ ให้ของขวัญตัวเองอะไรอะเออ ให้ของขวัญตัวเองในการใช้จ่ายตังค์เหรอไม่ใช่ ร้อนอะก็คือแพรสั่งอาหารไปแล้วแหละ เดี๋ยวเอาให้ดูว่าสั่งอะไรไปบ้าง ก็จะมีพวกซีฟู้ดเนี่ยแหละ เพราะว่าเขาแนะนำกันว่าถ้ามาที่โมร็อกโกอะค่ะ ก็ต้องมาทานอาหารซีฟู้ด เพราะว่าเป็นซีฟู้ดที่ไม่รู้นะ คนโมร็อกโกเขาบอกว่าซีฟู้ดเขาอร่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวแพรโชว์ให้ดูเนาะ อาหารจานแรกมาแล้วนะคะทุกคน ก็คือสั่ง oyster ไปค่ะ จะเป็นครั้งแรกในการทาน oyster นะคะ มาดูว่ารสชาติเป็นยังไง มาเย็นๆเลยน่าจะสดอยู่แหละ One two three โอ้สดมาก อร่อยมากค่ะ มันก็จะแบบมีความเย็นๆ นุ่มลิ้น แล้วก็เปรี้ยวๆ perfect แล้วก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศตอนยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินให้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงว่าจะยังไงต่อ แต่ว่าคงไม่ได้ไปไหนแล้วล่ะ เพราะว่าเย็นแล้วต่อไปก็คงจะกลับบ้านนะคะ ยังไงขอตัวทานข้าวเย็นก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็เดินออกมาจากร้านแล้วนะคะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พักก็กำลังจะกลับโรงแรมนะคะ ตอนนี้ก็เวลาเกือบหนึ่งทุ่มแล้วอะแต่ว่าฟ้าก็ยังไม่มืดเลย แต่ว่าจะต้องรีบกลับก่อนที่ฟ้ามืดละกัน เพราะว่าน่ากลัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ว่าจะกลับไม่ดึกแล้วนะ แต่ก็ดึกอยู่ดีก็ไม่ดึกอะหนึ่งทุ่ม แต่ว่าฟ้าเริ่มมืดแล้วค่ะ ก็เลยต้องรีบกลับ อยู่บนรถแล้วนะคะทุกคนกว่าจะหาเรียกแท็กซี่ได้เพราะว่าเอ่อแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะชาร์จแพงเหลือเกิน ก็เจอคุณลุงคนนี้ก็ต่อราคากันอยู่นานพอสมควรนะคะ ก็โอเคได้ราคาที่ยอมรับได้นะคะ ก็กำลังจะกลับโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงเขาก็บอกว่า เออเนี่ยเวลาอยู่ข้างนอกนะ โทรศัพท์เขาต้องระวังนะ เธอจะมาถืออะไรอย่างงี้ไม่ได้นะเขาก็ทำท่าทางให้ดูอะไรอย่างเงี้ยอืมเห็นไหมทุกคนขนาดคนท้องถิ่นที่นี่นะเขาก็ยังแบบเออเป็นห่วงเรื่องแบบโทรศัพท์อะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตัวกันนะคะใกล้ถึงโรงแรมแล้วค่ะเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วอีกแป๊บเดียวเองนะคะห้าสิบเมตรนี่นะคะเพื่อนในทีมพามาทานร้านอาหารตอนเย็นนะคะ ร้านชื่อว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เป็นร้านเนื้อชื่อดังอร่อย นี่ ย่างกันแบบนี้เลย <laughs> Yes, very good. It tastes so good. Again. <laughs>
Again?
He's away in my video.
بانكوك دي وياي
แวะมาทานข้าวกับเพื่อนในทีมนะคะ เขาก็พามาร้านเนื้อเนาะแต่ว่าเราไม่กินเนื้อเออ
خبز خبز.
เอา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 สักหน่อย <laughs> โอเค ก็มานั่งเป็นกำลังใจให้เขาละกัน โอ้ ร้านนี้ก็คือเสิร์ฟไม่หยุด อืม อันนี้ก็เป็นร้านเนื้อนะคะ ที่เพื่อนในทีมพามา จะบอกว่าแพรไม่ทานเนื้อแต่เนื้อที่นี่อร่อยมากแอบชิมไป ดูสิเขาแขวนเนื้อเอาไว้ เต็มเลยอ่ะ โอ้ คนเยอะนะคะที่นี่ ทานอาหารเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าใครมีโอกาสนะ ก็อยากให้แวะมาชิมมากเลยแต่ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าร้านอะไรเหมือนกัน <laughs> อ่านไม่ออกนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเตรียมตัวกลับโรงแรมกันจริงจังแล้ว ที่นี้ต้องกลับได้แล้วเพราะเพราะว่าดึกแล้วประมาณสี่ทุ่มนะคะ แพรมีบินตีห้านะคะ เหมือนเดิมต้องรีบกลับไปนอนนะคะ บรรยากาศประมาณ เนาะ โอเค ต้องเริ่มลากันจริงๆอีกทีแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ subscribe นะคะ กดแชร์ สั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าแพรไม่ได้ลงเป็นประจำนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับทริปนี้นะคะ ที่ Morocco นะคะสำหรับทริปถัดไปแพรจะพาไปที่ไหนนั้นก็ต้องติดตามกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ